สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Florence นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันในฉากที่สองนะคะ บทที่สี่งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย บทที่สี่ปะทะ วันนี้เนี่ย Florence ก็น่าจะออกไปข้างนอกนะคะ ขี่จักรยานออกไป เอ๊ะ นั่นอะไรลางๆเนี่ย เอ่อ อ๋อ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการปรับภาพนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น โอ๊ะ นี่มันจะเริ่มชัดแล้ว อ่าเราจะเห็นคุณผู้ชายนะคะ ถือเครื่องดนตรีไว้สะพายดนตรีไว้ เครื่องดนตรีไว้ข้างหลัง อันนี้เนี่ยยังมองภาพไม่ค่อยชัด มันจะเป็นจักรยานล้มนะ รู้สึกว่า Florence เนี่ยมองคนอื่นจนตัวเองได้รับอุบัติเหตุเลยนะคะ ไม่ได้มองทางไง ของนี่กระจัดกระจายหมดเลยนะ อ๋อ รู้สึกว่า Florence เนี่ยจะล้มลงไปนอนกับพื้นเลยนะคะ เหมือนเหมือนกับเรากำลังปรับให้วิญญาณเข้าร่างเลย ชึบ ล้มลงไปดีนะคะ ที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยยังปลอดภัยอยู่นะ โหภาพนี้เลือนลางมาก ต้องปรับทั้งหมดสาม อุ๊ย อ่า น่าจะเป็นคุณผู้ชายที่เล่นดนตรีเล่นเชลโลคนนั้นนะคะ โอ้ เขาเนี่ยเดินมาช่วยฟลอเรนซ์เก็บของที่หล่นอยู่นะ แล้วเขาสองคนก็ได้คุยกันนะคะ ชื่อคลิช ให้เบอร์มาด้วย ศูนย์สี่เก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ โทรไปได้นะคะเบอร์นี้ <laughs> เบอร์นั้นมีจริงไหมเนี่ย บทห้าเดทแรก วิแล้วทั้งสองคนก็ได้มาเดทกันเลย อืม จะสั่งอะไรดีนะ รู้สึกว่าฟลอเรนซ์เนี่ยจะเขินนะคะ โอ้คุณผู้ชายก็คือ เอ ทั้งสองคนเขาคุยอะไรกันนะ ต่อจิ๊กซอว์ ชึบ อืม อันนี้ยากเลย อ่า แล้วเราค่อยหาอันที่ อันที่มันปฏิปต่อกันได้นะคะ โอเค เอ่อ วันนี้อาหารอร่อยจังเลยนะคะ เอ่อ ผมก็รู้สึกว่าอร่อยเหมือนกันครับ อืม อ๋อ เขา เขายังไม่ได้ทานอาหารกันเลยนี่ เขาเพิ่งจะสั่งน้ำมา มาดื่มกันนะคะ ดูสิบนโต๊ะมีแต่น้ำดื่ม โอเค พลอย มัวแต่ต่อเลย เอ่อ เมื่อไรอาหารจะมานะ ฉันรู้สึกหิวจังเลย ผมก็รู้สึกหิวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย Queen Victoria Market ไปตลาดด้วยกันนะคะ อุ้ย ไปซื้อของด้วยกัน อ่า คุณป้าคะ ขอ ผักสดๆหน่อยนะคะ อ๋อ เหมือนจะไปสั่งอาหารนะคะ โอ้โห เรานี่ ผิดหมดเลย นึกว่าไปซื้อผัก ไปซื้อของกินนะดิ เหมือนแบบเป็นแบบ เหมือนแบบอะไรอะ เคบับเหรอ เขาเรียกอะไรนะ ที่แบบเป็นเหมือน เป็นแบบ ของที่เป็นห่อๆนะคะ อร่อยจังเลย นั่นสิครับ เรามากินด้วยกันบ่อยๆนะ ดีเลยค่ะ เราต้องมาดูเขาจีบกัน ถึงเมื่อไหร่นี้ มาต่อจิ๊กซอว์ดูเขาจีบกัน อ๋อ อันนี้ก็คือตอนกลางคืนแล้วนะคะ อ๋อ วันใหม่นี่ ชุดใหม่ อ๋อ นี่เขาเดทกันหลายหลายรอบแล้วหลายวันแล้วนะคะ นี่มีการแบบว่า นั่งทานดินเนอร์ด้วยกัน ตาจ้องตา ตาประสานกัน หัวใจก็ตรงกัน เอ่อ คุณจะคบกับผมได้หรือเปล่าครับ ได้สิคะ จริงนะครับ ใช่แล้วค่ะ นี่ฉันรอคำนี้มานานแล้ว คุณรู้หรือเปล่าว่าฉันตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเลย ผมก็เหมือนกันครับ โห ต่อกัน วาย แล้วทั้งสองคนก็ตกลงที่จะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ นุยแฟนคนแรกของน้องหรือเปล่า จบกันไปแล้วกับเดทแรก และต่อไปเนี่ยเป็นฉากที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นฉากที่สามกันต่อเลย ความใฝ่ฝัน รู้สึกสั้นมากเลยนะเนี่ย ความใฝ่ฝันนะคะ เอิ่ม ในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมีไปเล่นดนตรีอีกนะครับ คุณฟลอเรนซ์ไปดูผมด้วยนะครับ แน่นอนสิคะ อ๋อ เลื่อนขึ้น โถเอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย นี่ไง ผมฝันว่าผมเนี่ยจะสร้างสรรค์ดนตรีดีๆ เพื่อให้ทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยได้ฟังบทเพลงของผม ผมอยากจะเล่นดนตรี บนเวที ที่มีคนรับชมผมเยอะๆเลยครับ ฉันจะรอชมเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นแผ่นเสียงนะคะ แผ่นเพลงหรืออะไรประมาณนั้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมเนี่ยอยากจะถ่ายทอดบทเพลงผ่านเสียงดนตรีไปให้คุณผู้ชมทั่วโลกนี้ได้รับฟัง มากเลยล่ะครับ ฉันจะ ฉันจะสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่เลยค่ะ อืม น้องจะเดินทางไปที่ไหนกันนะ เหมือนกับว่าฟลอเรนซ์เนี่ยได้เดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ ไปคนเดียวด้วย และแปรงฟัน เอะ เหมือนว่าทรงผมน้องนี่จะเปลี่ยน อ๋อ น่าจะเป็นแบบว่าน้องแบบไม่ได้หวีผม น้องแบบจะนอนแล้วไงคะ หยิบ กล้อง ในสมัยเด็กมาอีกแล้ว แล้วก็มาเปิดดูนะคะ อืม น้องอาจจะคิดถึง ความฝันของตัวเองหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ได้ฟังคุณคริชเนี่ย เขาได้บอกเล่าเรื่องราวความฝันของตัวเองออกไป อ่า อันนี้คือสิ่ง โอ้ย อ๋อ อยากจะวาดรูปนี่เอง เมื่อฟลอเรนซ์นะคะ ได้ดูรูป สมัยเด็กของเขาเนี่ย ก็ทำให้เขานึกขึ้นได้ว่าความฝันของเขาเนี่ย เขาอยากจะทำอะไรนะ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนนะคะ นอนหลับฝันดีนะ บทที่เจ็ด แรงบันดาลใจ ทั้งสองคนเนี่ยคุยโทรศัพท์กันนะคะ ตอนนี้คุณคริช โอ้โห อยู่บ้าน บ้านก็คือรกมาก เป็นห้อง อืม เราต้องเก็บกวาดสร้างบรรยากาศก่อนนะคะ จะมาเก็บรกเลอะเทอะไม่ได้ เดี๋ยวฟลอเรนซ์มาเจออะไรแบบนี้ เรียบร้อย ต้องเรียบร้อยไว้ก่อน อันนี้ด้วย ชึบ ระบายอากาศหน่อย อ่า ติดให้ดีๆนะคะ จัด โอ้โห มีอันนี้ด้วย น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เรียบร้อยมาก ห้อง เอ่อ เชิญเข้ามาได้เลยครับ เอ๊ะ อะไรนะ โอ้โห ดูแบบว่าเก็บของทุกอย่างยัดไว้ใต้เตียงนะคะ มีใครทำแบบนี้บ้าง เจอเป็นใบสถาบันดนตรี ใบสมัครนักศึกษา ถูกแบบว่ายับแล้วด้วยนะ เอ๊ะ นี่คุณจะไปสมัครที่สถาบันดนตรีเหรอคะ เอ่อ คือผมยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ งั้นไปกันเลยค่ะ ดันไปเลยนะ เอ่อ โอเค ดันไป เข้าไปเลย คุณคริช อืม ฉันก็เริ่มทำอะไรบ้างดีกว่านะ อุ๊ย ในที่สุดเราก็ได้เริ่มวาดรูปแล้วนะคะ อุ๊ย วาดสวยมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็วาดเป็นคุณคริชนั่นเอง เพราะว่าคุณคริชเนี่ยเขาทำให้เรานึกถึงความฝันของเรานะคะในสมัยเด็ก ทำให้เราได้รู้ว่าเราเนี่ยอยากจะทำอะไรนะ แล้วก็เลยวาดรูปเขาลงไปเลย บทที่แปด สำรวจ อืม อันนี้คือแมปแผนที่ไปไหนเนี่ย อ๋อ ต้องเขย่า เรียนสเก็ตบอร์ด โอ้โห อันนี้ก็คือน่าจะเป็นในห้องของคุณคริสนะคะ จะเห็นว่าในห้องของเขาเนี่ยมันมีสเก็ตบอร์ดอยู่ด้วย เขาน่าแบบว่าจะเล่นเป็นอยู่แล้ว ตอนนี้เขาก็เลยมาสอน ฟลอเรนซ์นะคะ ได้ไปที่นี่ด้วยกันเหรอ ไหนดูซิ ไปเดินป่าด้วยกัน โห ได้ทำอะไรหลายอย่างด้วยกันเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นริมแม่น้ำนะ อ๋อ ไป เอ่อ แกลเลอรี่ศิลปะด้วยกันนะคะ โห อันนี้น่ะ น่าจะทำให้ฟลอเรนซ์ได้แรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นแน่เลยนะ ปี้ เอ่อ ครอบครัวเฮมลาจานิส อันนี้น่าจะเป็นครอบครัวของคุณ ของคุณ ของคุณคริสนะ ดูดิ หน้าตา หน้าตาเหมือนเหมือนคุณคริสเลยอ่ะ อันนี้พลอยไม่แน่ใจนะคะ คุณคริสเขาชื่อเต็มว่าอะไรนะ อันนี้เนี่ย คริส คริส ลองซูชิครั้งแรก หน้าตาก็คือ ว้าว อร่อยหรือเปล่า <laughs> แบบว่า เหมือนแบบในการ์ตูนอะเวลากินแล้วแบบอร่อย แล้วแบบมี reaction นะคะ ตาโต อันนี้เพื่อนนักดนตรีของคลิช อ๋อ ไปดูเพื่อน อ่า ของคุณคลิชนะคะ แสดง โอ้ ได้ทำอะไรเยอะแยะกันมากมายเลย มีแบบว่าอย่างอื่นอีกเพิ่มเติมมาเรื่อยๆเลยนะคะ รู้สึกจะเป็นช่วงเวลาที่ น่าจดจำหลายๆอย่างเลยนะ โอเค แล้วเราก็จบกันไปในฉากที่สามแล้วนะคะ พลอยเนี่ยก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อฉากที่สี่กันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ แล้วฝากกดติดตามช่องของพลอยด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย